อันดับสองแฮชแท็กรักยิ้มของอิงฟ้าครับ ความน่ารักของอิงฟ้าเช้านี้ทำให้ติดเทรนด์ X กันอีกแล้ว ก็แฟนคลับออกมาทวิตทักทายกันรัวๆ แล้วก็ส่งกำลังใจยามเช้าแบบนี้มาเสมอเลยนะฮะ ก็มาส่องความน่ารักสดใสของอิงฟ้าได้ตามแท็กรักยิ้มของอิงฟ้าได้เลยจ้ะ
Sorry, babe. Good morning. Are you sleep well? Hmm? Me too. What are you doing today? Have a good day, babe. Love you. Good morning นะคะที่รัก เมื่อคืนหลับฝันดีไหมคะ เช่นกันค่ะ วันนี้ทำอะไรบ้างคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะ รักนะคะ กลับไปนอนอีกรอบนึงเนาะ ถ้าอยากมีแฟนน่ะ ให้มาขอพี่ ไม่ใช่ไปขอพร
แต่ถ้ามีคนมานั่งข้างหน้าแต่ห้ามรู้ว่าคนตลกใช่ไหม เสร็จปุ๊บยิงปืนขึ้นมาปุ้งพอยิงปืนเสร็จปุ๊บครับ ชึบชึบชึบห้าหกเจ็ดแปดอันนี้รอบหนึ่งก่อนโดนรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยรวมถูกต้องไหมครับพอยิงปืนเสร็จปุ๊บ แผ่นหลังมาแล้วครับ
คุยเรื่องงานในวันหน้าในปีหน้าเอาไหมวันนี้มีหนังติดต่อพี่ฟ้ามาอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้รับ ส่งบทมาให้อ่านด้วย แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆคิวคิวมันไม่ได้สำหรับปีหน้านะต้องขออภัยด้วยนะ เห็นรายชื่อพระเอกด้วยก็อยากเล่นอยู่นะครับแต่มันไม่ไหวจริงๆพี่ฟ้ายุ่งมากเพิ่งมากำลังซ้อมเพลงอยู่ เพราะพรุ่งนี้ต้องร้องเพลงที่ตลาดหลักทรัพย์
อยากให้ไลฟ์คู่กับพี่เจฟได้ เดี๋ยวยังต้องไปอยู่ด้วยกันอีกเดือนนึงค่ะ เดี๋ยวไว้ตอนนั้นละกัน
ไม่ค้างนะ
เดือนมกราที่อยู่ด้วยกันทั้งเดือน เดี๋ยวชวนน้อง ไลฟ์ร้องเพลงด้วยดีกว่า แล้วก็น้องอะไรนะที่เป็นนักกีฬา เออ น้องครีม
ไม่เอาค่ะ
น้องครีมคือพี่ไม่รู้จริงๆพี่ไม่รู้ว่าหนูจะมาประกวดมิสแกรนด์ละ
ชาไทยเย็น
มันมี มันมีคลิปหนึ่งเมื่อก่อน ปีที่แล้วที่พี่เคยดูคลิปหนูเต้นแล้วพี่ก็ พี่ เออเพื่อนพี่มันถ่ายติดไว้พี่พี่ไม่รู้จริงว่าหนูจะมาประกวดมิสแกรนด์พี่ขอโทษ คืนนี้เลยไม่ได้เมา
ครับ อันไหนนะ ยอดมะพร้าวค่ะ
พี่จ่าย
เอาไหม
พี่ฝากความหวังเรื่องกีฬาไว้ที่น้องครีมละกัน
น้องครีมคะ ยำยอดมะพร้าวด้วยค่ะ
กับควีนลูเซน่าของเรา แน่นะ มาว่ะ สีแดงอ่ะ มันอาจนักกีฬาเยอะ น้องๆ อาจจะไปคว้าเหรียญกีฬามาให้เราก็ได้พี่ฟ้าคงไม่ได้เล่นกีฬาเลยอ่ะพูดตรงๆว่าไม่ได้เล่นกีฬาเลย เดี๋ยวจะส่งน้องๆไปเล่นแทน แต่จะเป็นกองเชียร์ให้ จะเชียร์แบบสุดใจ เพราะว่าขอ save แรง save ไปเจอเพราะคราวที่แล้วปีที่แล้วที่พี่ฟ้าเล่นแล้วกลับมาแล้วป่วย เดี๋ยวมันทำงานต่อไม่ได้เพราะเราต้องทำงานต่อเลย แล้วก็เชียร์สุดใจ เชียร์แบบ
เราแต่น้ำแข็งพอนะคุณพี่
นี้เลย
ทอดง่ายนะแม่เนาะ
ที่พิมพ์ว่าเราเล่นกันแบบระมัดระวังนะคะทุกคน
เธอ ทำเหมือนเคยท้องนะ
ครับ กระทากรเป็นแม่
มันก็อยู่สีแดงได้ เดี๋ยวให้น้องร้องเพลงจบ ให้แบมร้องเชียร์แล้วกัน
อุ้ย
ปวดอีกแล้ว
เซิร์ง เดี๋ยวให้มีมีกับหนูดีชมพู พิชชี่มาเซิร์ง สแตมก็ร้องเพลงได้นี่หว่า ให้สแตมร้อง เออไผ่หลิว ไผ่หลิวนั่งสวยๆพอ
ให้กำลัง
อย่าเผลอไปเชียร์สีน้ำเงินนะ นึกภาพหนูดีซ้าย มีมีขวา <laughs> เอางี้ ถ้าวันที่สิบหกพี่ฟ้าถูกหวย เดี๋ยวพาสีแดง ถูกหกล้านนะ
สอง ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งเดี๋ยวพาสีแดงไปเลี้ยงหมูกระทะ
แล้วสองตัวท้าย
ถ้าสองตัวท้าย
แล้วสองตัวท้ายใบหนึ่งไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงอยู่หลัง
ต่างคนต่างไป
stage สมมุติว่ามีเสียงกรี๊ดดังๆจากสแตนสีแดงก็คือไม่ได้ว่าได้เหรียญนะ ถูกหวย งวดนี้ที่ชอบก็คือ
อืม
อืม
ห้ามพูดห้ามพูด
พูดได้นะ
ถ้าเธอพูดปุ๊บไม่ออกเลย
ห้ามพูดเดี๋ยวเลขมันเคลื่อน
อ๋อเหรอ
อืมเดี๋ยวเลขมัน
แล้วเธอก็ไม่เอา
จดใส่กระดาษ
ไม่ได้แม่
เดี๋ยวเลขมันเคลื่อน
แล้วเนี่ย อะไรยายอะ
เตรียมย้ายเลขอะ
ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
แต่เจฟให้เลขอันนี้นะ
หมดละไม่ออกละเปลี่ยนเตรียมเปลี่ยนโพย
อิงแดง
อร่อยนะเอาไหม
หนูไม่อยากเป็นลูกกันเหรอ
กรอบๆมันอร่อย
ไหน
มีทอดกรอบ
หนูไม่อยากเป็นลูกกันเหรอคะ หนูจะมาเป็นอิงแดงหนูไม่อยากเป็นลูกกันเหรอคะ พ่อ ไม่ใช่ฟ้ารักพ่อนะ ถ้าสังเกตไหมพอเราเรามาปุ๊บนะ ทุกรอบเลย
เรามาตอนเปิดร้าน
อ๋อโอเค รอดูละครพี่อิงได้เลยครับละครจะมาไวกว่าภาพยนตร์ละครก็คือสิ้นเดือนกุมภาได้ดูแล้ว อิงอิงพอค่ะเอออิงฟ้าเมื่อเหอะ เรืออิงฟ้าจบ จะอิงอะไรก็แล้วแต่มีสติ <laughs> คติประจำใจ เหมือนทุกด้อมอาจจะต้องเขียนไว้ด้านบนว่า คติประจำใจของด้อมทุกด้อมก็คือทุกอิงก็คือ จินยังมีสติเด้อ อย่าจิ้นและเครียดพอ ถ้าจิ้นและเครียดอย่าไปอย่าไปจิ้น ในชีวิตจริงเป็นพี่น้องแบบไม่มีใครเป็นเป็นมากกว่าพี่น้อง แต่ชอบสาววายนะมันดูสู้ดี แม้มี แม้มีความหวังเพียงหนึ่งน้อยนิดฉันก็จะสู้ เออก็มันเรื่องจริงอะ เราไม่ต้องมานั่งแบบว่าขายฝันขายจิ้นไงแต่ถ้าทุกคนมีความสุขกับการมี moment น่ารักน่ารักอยู่กับคนนี้แล้วรู้สึก happy อยู่กับคนนั้นแล้วก็ เคารพสิทธิ ของทุกคนมันคือความสุขที่เราสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเราเอง พูดกับสาววายมันพูดยากอะ
ไม่ได้
เขาเลิกกันแล้ว
เราเลิกกันแล้ว
สาววายมันดื้อ ใจมันรัก นี่ก็โดนด่าประจำแหละเวลาพูดความจริงอะโดนด่าตลอด คนมักจะชอบบอกว่าพอค่ะเปลี่ยนเรื่องค่ะไม่เอาค่ะหยุดค่ะ กูโดนด่าตลอด ไม่ถูกใจ รับไม่ได้ อย่าพูด เออมันก็เหนื่อย ใจมากกว่าไม่ใช่หรอกทุกคน บางทีนะเราแบบ เราพูดไม่ถูกใจหรือเราทำอะไรไม่ถูกใจเราก็โดนด่าอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีน้อยใจกันมั่งก็มีอะไรนู่นนี่นั่น บางทีเห็นใครใกล้เราแล้วโดนด่าก็มี กูกูมีคนแบบที่ผ่านมาก็คือเห็นได้ชัดเลยก็คือชมพู พิชชี่ อย่างเงี้ยใครเข้าใกล้ก็คือโดนด่าแบบก็มีบางคนแบบมีสติก็ดีน่ารักก็ดีบางคนไม่มีสติก็ด่าแม่งหมด จนเขากลัวกันหมดแล้วไม่มีใครจะอยากจะ ไอ้นี่ละ ก็โดนทุกคนใช่ไง ใครเข้ามาก็โดนหมดแหละ โดนมากโดนน้อย ทั้งที่เราก็ย้ำนะอย่างชมพูนี่ก็ชมพูก็เป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆเป็นวัยเดียวกัน
ใครเข้ามาใกล้ก็โดนหมดแหละ ทุกวันนี้ที่อยู่ด้วยก็โดน
อะไรหลายๆอย่างมันคล้ายๆกันอย่างเช่นแบบว่า เขาเรียกอะไรแฝด เกิดเดียวกันวันนี้นั่นแต่เป็นเพื่อนคือเพื่อนจ้ะเพื่อนเพื่อนจริงๆเพื่อน
ใครเข้ามาก็โดนหมด
เพื่อนโว้ย
ใครเข้ามาก็โดนหมดอีที่อยู่อ่ะก็โดนอยู่
เออ อยู่ก็โดน อย่างพี่ชี่เนี่ยพี่ชี่ก็เป็นน้องสาวที่น่ารักมากๆแต่พี่ชี่มันจะชอบหมั่นเคี้ยวพี่ฟ้าไงมันจะชอบแบบว่าชอบหอมชอบกอดชอบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย บางทีแบบ จิโปะอ่ะชอบหมั่นเคี้ยวจิโปะ
เหมือน เหมือนพี่เบลอ่ะชอบหยิกแก้ม
เออเหมือนพี่เบลพี่เบลชอบหยิบแก้มนั่นอะไรเงี้ย
เห็นแล้วมันเคี้ยว ฮะพี่เบลจิตจะกลับมาไทยปะ
ไม่ไม่ได้ว่าแดงค่ะเนี่ยก็ชอบเป็น กันอย่างเงี้ยชอบมาเหมาว่าแบบคนนี้รับจบคนนั้นรับจบไม่ได้ว่าพูดรวมๆทุกคน รวมๆรวมๆที่เราเห็น ไม่ได้ว่าใคร อย่ารับจบ ห้ามถ้าเราไม่ได้เป็นแบบที่พี่ฟ้าพูดก็คืออย่า
แต่ถ้าจะได้
อิงลอดก็เป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกันทุกคนอยู่ด้วยกันมาสองปีแล้ว นะจะสองปีแล้ว ก็เป็นพี่น้องที่มองดูกันเติบโตในทิศทางของสิ่งที่ต่างคนต่างอยากจะเป็นตอนนี้ก็คอมพลีทกันไปเกิน
ให้เขาเคลียร์แล้วก็สั่งกล้วยทอดเลย กินอีกไหมถ้าไม่กินให้เขาเคลียร์
ขอนี่นิดนึง
เกินครึ่งละ สำหรับแฟนคลับอิงลอดหรือว่าจะเป็นแดงหรือเป็นชิงชิงหรือสมาชิกที่มีมาเพิ่มก็คือน้อง
คุณพี่กล้วยทอดมาไหมคะวันนี้
น้องอูนิ พี่น้อง
กล้วยทอดน้ำผึ้งหนึ่ง
ทั้งหมดแหละทุกคน ไม่ได้อยากให้ทุกคน เอ่อ
อย่ากระทืบเท้า
เราไม่ได้อยากพูดอะไรที่มันเป็นการคาดหวังแล้วพอผิดหวังก็มานั่งด่าคนนู้นหรือมานั่งด่าคนนี้อะไรเงี้ย
อย่าดื้อ
มันกัดพริกอะ
ไอคนที่มันมีสติอ่ะมันมีแต่คนที่ไม่มีมันมันก็เยอะเราก็เราก็เห็นเห็นกันอยู่ถ้าเราพูดกันแบบโลกความเป็นจริงอ่ะมันก็มีเว้ย
ให้กินน้ำลายไม่ให้กินน้ำ
พอคนนี้มีคนคุยหรือคนนี้มีนู่นนี่นั่นก็จะต้องมีคนใดคนหนึ่งโดนด่าคนใดคนหนึ่งน่าสงสารอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อุ๊ยฝากชแนลไว้หน่อยนะคะ
ท้ายที่สุดคือจริงๆมันก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละ
หัวเธอก็จะมาอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยฉันชอบ
อยู่เป็นเป็นครอบครัวแบบนี้ไปนานๆแหละดีแล้วรู้ไหม ไม่มีใครเจ็บด้วยไม่มีใครเสียใจไม่มีใครผิดหวัง
ขายได้วันละแสน พอแล้วไม่ต้องโบไฟนะเธอ
แดงเข้าใจมาตลอดใช่แดงที่น่ารักก็มีเยอะมากๆไม่งั้นไม่อยู่ด้วยกันมาได้จนถึงจะสองปีหรอก
ดูสิ กินทาผิว นัมเบอร์ไฟ
จริงๆแดงนี่คือครอบครัวที่ใหญ่มากๆเลยนะแดงวราตินน่ะ มีลูกวัยมีลูกที่เป็นวัยสามสิบ up สี่สิบ up โฟกัสที่งานพอ รักใครชื่นชอบใครเชียร์เขา support เขาดีที่สุด
พี่ที่หนูเข้าห้องน้ำก่อนนะ
สุดท้ายแล้วศิลปินส่วนส่วนมากเลยนะเขาก็อยากได้กำลังใจแล้ว
เดี๋ยวจะมาแล้ว
ไม่เครียดพี่ฟ้าไม่ได้เครียดมันเลยจุดที่จะต้องมานั่ง
มันมีห้องเดียวจ้า I'm so sorry
นั่งเครียดละทุกคนอันนี้เป็นการพูดแบบแชร์ความคิดความรู้สึกให้ฟังลูกสี่สิเกี้ยวอีกหนึ่ง
ปารีมา
พ่อลูกติด พ่อที่มีลูกติดต้องเรียกว่าอะไรพ่อไม้ปะ
ทำไมรู้สิ
ไม่ลูกติด
อ่า อืมอิงลอด partner ปะ partner ที่ดี คนเรานี่มันต้องเขาเรียกว่าทำบุญทำกรรมมาร่วมกันนะการเจอกันทุกๆคนไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะ เคยมีคนดูให้แล้วก็บอกว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเขาบอกว่า เมื่อกี้พอพูดถึงพรหมลิขิตเอ้ย พูดถึงพญานาคปั๊บอันนี้เลยบอกว่า คนที่เกิดเดือนกุมภาส่วนมากเลยนะตามความเชื่อนะความเชื่อส่วนบุคคลนะเดี๋ยวจะหาว่า งมงาย เขาบอกว่าคนที่เกิดเดือนกุมภาจะมีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันค่อนข้างมาก แต่ถ้าเรานับถือคิดว่าเราเป็นลูกหลานของพญานาคส่วนมากนะ จะไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรัก พี่ฟ้าไม่เคยสมหวังเรื่องความรักเลย จริงๆนี่เรื่องจริงแม่หนูไม่เคยสมหวังเรื่องความรักเลยถ้าเรื่องการงานดีนะดีขึ้นอย่างนี้เลยแต่ความรักคืออย่างนี้เลย มาตลอด รักใครก็คือยังไม่สมหวัง ไม่สมหวัง หรือมีปัญหาหรือมีอุปสรรคหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้มันมันไม่ มันไม่ ราบรื่นเป็นอย่างนี้มาตลอดเลย
แต่รู้งานอ่ะดีแล้วล่ะนะ
อืม ตอนเด็กอ่ะหนูเคยบอกกับพ่อว่าพ่อหนูจะไม่มีครอบครัวไม่มีลูกจนกว่าจะอายุยี่สิบห้า คนอยู่ต่างจังหวัดอะเนาะเด็กต่างจังหวัดอะยี่สิบถือว่าโตแล้วนะแม่ ยี่สิบห้าคือแต่งงานกันให้ลืมล่ำแล้วนะเอ้ยไม่ใช่เคยบอกพ่อว่าจะไม่ไม่แต่งงานจนกว่าจะอายุสามสิบ แล้วพอเราเริ่มโตมาเห็นสังคมเพื่อนแต่งงานเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยยี่สิบห้าค่อยมีแฟนค่อยแต่งงานเว้ยพอยี่สิบห้า สัก ยี่สิบหกอะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ความรู้สึกเปลี่ยน
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแม่ พอเราอายุ เดือนกุมภานี่คือยี่สิบเก้าแล้ว เขาจะเข้าสามสิบ
ไม่หรอกแต่หนู
ก็ยิ่งรู้สึกว่า
แต่หนูอาจจะเป็นคนไม่หมกมุ่นเรื่องนี้มากกว่าด้วย ถูกไหม
หมกอยู่แม่
หมกเหรอ หมกเหรอ
หมกมุ่นอยู่
เหรอ
เป็นคนบูชาความรักนะหนูจริงๆชีวิตดำเนินไปด้วยความรักเพราะเหมือนมันถูกอยู่กับความอบอุ่นมาตั้งแต่เด็กกับครอบครัวอะไรเงี้ย
มาเราก็
จะมาพูดถึง part เรื่องที่อยากจะมีครอบครัว พอผ่านมาในปีนี้นะตอนนี้ก็ยังคิดเลยนะว่าก็ไม่ได้อยากมีลูกนะหมายถึงว่าลูกจริงๆอ่ะก็ไม่ได้อยากมี ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักถึงบอกว่าจริงๆเป็น แอล จี บี ที คิว ที่คบได้ทุกเพศผู้ชายก็ได้ ได้ทุกเพศผู้หญิงก็ได้หรืออะไรเงี้ยเพียงแต่ไม่ได้ fix เราแค่ยังไม่ได้เจอใครที่รู้สึกว่าแบบมีเสน่ห์เราเราเราชอบจริงๆอย่างการจะชอบผู้หญิงก็ต้องก็ต้องชอบจริงๆหรือจะชอบผู้ชายหรืออะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้มีอุปสรรคกับการที่จะต้องคิดว่าครอบครัวจะต้องมีทายาท แม่หนูก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามีพี่สาวคนโตที่แบบมีลูก ไปแล้วอะไรเงี้ย กับแฟนเก่าไม่ได้เป็นคนที่เลิกแล้วกลับไปคบ ไม่ได้ถ้าเป็นแฟนแล้วอะนะหมายถึงว่าถ้าอยู่ในขั้นที่เรียกว่าเป็นแฟนแล้วอะ
อืม อืม
ถ้าเลิกแล้วกลับไปคบไม่ได้
เลิกแล้วเลิกเลย
เลิกแล้วเลิกเลย แต่กว่าจะเลิกได้อะหมายถึงว่า
ใจยากนะเออ
ทำใจยากจะรักเขามากเลยนะ
ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าในเลเวลที่เราทำวันหนึ่งเราทำใจได้จนเราเลิกเราเลิกตัดสินใจเลิกแล้วอะ ก็คือเลิกไม่สามารถที่จะกลับไปคบได้
มันเจ็บไง
มันเจ็บใช่
จริงๆนะคนเรามันตาย
ก็ไม่ได้รีบไม่ได้รีบทุกคนไม่ได้รีบจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมานั่งแบบว่า มีแฟนหรืออวดแฟนหรือว่าเปิดเผยหรืออะไรอย่างเงี้ยในในวัยนี้นะนี่ก็รู้สึกว่างานมันยังเยอะยังเยอะอยู่มากๆสิ่งที่เราต้อง ต้องโฟกัส แล้วคนที่จะเข้ามาก็ต้องมีความอดทนมากๆเช่นเดียวกัน ต้องอดทนแบบในเลเวลหนึ่งที่
กล้วยทอดแม่
ใช่เนี่ยก็เหมือนอาหาร
โอ้หลายอย่างอ่ะ
เวียดนาม
ก็รู้สึกว่า มันก็ยังไม่ได้รีบ
ขอบคุณค่ะ
แต่เชื่อเหอะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ คืออาชีพและความมั่นคงเรื่องการเงิน
ไม่ชอบกินอะไร
ใครที่ไม่มีแฟนในตอนนี้ไม่ต้องเครียดอะ สังคมทุกวันนี้สิ่งที่ต้องเครียดมากที่สุดคือการไม่มีเงิน
ร้อน
เงินมันเป็นปัจจัยหลักนะเว้ย
ร้อน
สมัยก่อนปัจจัยสี่คืออะไรนะเธอเพิ่มมาให้อีกสองอันคือโทรศัพท์และเงินจริงไม่จริง คนเราแม่งตื่นมาสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือโทรศัพท์อะ
อินเทอร์เน็ตด้วย
อินเทอร์เน็ตอะ แต่เงินแม่งเป็นปัจจัยสำคัญจริงๆในการใช้ชีวิตนะเว้ยคู่รักทุกคู่อ่ะเกือบทุกคู่เลยนะถ้ามีปัญหาเรื่องเงินปั๊บสุดท้ายก็เลิกลากัน ทำไมทำไมพี่ฟ้าจะไม่รู้ว่าแบบโอกาสมีต้องรีบคว้าทำไมเราจะไม่รู้ว่า
ไม่ได้กินเยอะนะแม่กินแบบ
เราเคยลำบากมาก่อน
ไม่ได้แม่แต่รู้สึกได้
ทำไมเราจะไม่รู้ว่า เอ่อ ช่วงกอบโกยหรือช่วงแบบหาเงินของเรารู้หมดทุกอย่าง
ใช่
ครับรักตัวเองเยอะๆถูกต้องรักตัวเองเยอะๆดีที่สุด ถูกต้องเลยค่ะ สุดท้ายเวลาเราหิวอ่ะเวลาท้องเราร้องอ่ะ มันก็จะเป็นตัวเราที่รู้สึก เวลาที่เราร้องไห้ก็เป็นตัวเราเวลาเราเสียใจเวลาเรามีความสุขเวลาเรา อะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมวลแม่งอยู่ที่ตัวเราไม่ไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ในวันที่ล้มใครก็จับมือเราขึ้นมาได้ไม่ดีเท่าตัวเราเอง ในวันที่ไม่มีใครสุดท้ายมันก็ยังมีตัวเรา โฟกัสชีวิตตัวเองเยอะๆรักตัวเอง
ฮะ
น้ำล้างปาก
เยอะๆยิ้มให้ตัวเองเยอะๆและอย่าโทษตัวเองถ้าสมมติว่าเรา รู้สึกว่าเราสู้คนอื่นไม่ได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอ่ะอย่ากดดันตัวเอง
เพิ่มใส่น้ำแข็งเลยเหรอ
อย่าโทษตัวเอง
เป็นน้ำเย็น เอาไหม
มันปลงมากกว่า แต่บางครั้งก็มีที่แบบหลุดบ้างอะไรบ้างบางทีก็มีเหมือนกันบางทีก็ไม่ได้ใจเย็นตลอดเวลาก็มีบางช่วงที่แบบหลุดก็มี เป็นปกติของคนน่ะจริง ถ้าไม่โกรธใครเลย ไม่มีความรู้สึกเขาเรียกว่ารักโลภโกรธหลงอ่ะอันนั้นก็คือ อันนั้นก็คือ พี่ว่าว่าไม่น่าจะใช่คนธรรมดาแล้วน่าจะไปไกลแล้วหมายถึงว่าหลุดพ้นไปไกลมากๆแล้วแต่เรายังเป็นคนธรรมดาอยู่แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามอย่าไปคิดว่าพี่ฟ้าไม่ไม่ไม่รักนะทุกอย่างที่พูดเนี่ยพูดด้วยความรักและความหวังดีเสมอ ไม่มีใครมานั่งเกลียดนั่งบ่นเพราะว่าเกลียดแฟนคลับตัวเองไม่มีหรอก เป็นคนไม่ได้ปากหวาน ไม่ได้ปากหวานไม่ได้ต้องมานั่งพูดแบบว่าพูดดีด้วยตลอดเพื่อให้แบบว่าคนมาเห็นเราในในมุมมองเดียวที่จะต้องแบบอย่างอะไรเงี้ย ก็เป็นอย่างนี้แหละ คิดยังไงก็พูดพูดตรงๆ อยากให้รักที่เราเป็นเรา
ค่าอาหารนะแต่มันจะมีแยก
พี่ฟ้าก็ไม่เหนื่อยแฟนคลับก็ไม่เหนื่อย
รวมกันไปแล้ว
ไปทาง อันนี้
รวมกันสองบิลใช่ไหม
รักมากๆ
ไม่ได้นะถ้าถ้าสแกนตัวนี้ต้องเป็นเงินสด
อยากภูมิใจตั้งใจทำผลงานแบบ
ขอสองครับ
พอดีเหรอ ตั้งใจทำผลงานตั้งใจทำแบบ ทุกอย่างให้ ให้ภูมิใจให้ได้มากที่สุดอ่ะ
ไก่ถูกสุด
นี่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 มีอยู่
ไม่เป็นไร
น้องฟ้าเอาแม่ช่วยออก
ไม่เอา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  ไม่เอา
ไม่เป็นไรแม่
เก็บไว้
เป็นงี้หนูไม่พามาแล้วนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคน
ค่ะแม่ แม่อวยพรขอให้หนูถูกหวยหน่อย
ขอให้ลูกเจริญเจริญเออถูกหวย
สาธุ
ขออย่างเดียวเลย
ขออันเดียว
เพราะอะไรรู้ไหม
พอถูกหวยก็เท่ากับเจริญพี่ฟ้าก็รักที่แฟนคลับ
เบอร์เดียว
เป็นแบบนี้เหมือนกันหมายถึงว่าทุกวันนี้คนที่ยังอยู่ก็คือคนที่แม่งต้องเข้าใจแล้วก็รัก ที่เราเป็นเราจริงๆนะเว้ย
เออต้องกินต้องใช้อยู่แล้วแม่
ที่ยังอยู่กันเนี่ย เราก็รักคนที่เขาแบบรักที่เราเป็นเราเราก็รักที่เขาเป็นเขาจบ ถ้าได้เป็น เอ็น ดี Thailand จริงๆทำไงอะ
ไม่ใช่ ไม่ได้ท
คือทำไงอะ ไปถึงแฟนคลับอะเราจะต้องติดตามเราในฐานะ ไหนลองซ้อมเรียกซิบอสอิง บอสขา
หมดละ
แฟนคลับเชิดเลยเหรอ บอสฟ้าอย่างเงี้ย บอสขา
ำก็ไปลองสนามบินแล้วก็ ไม่มีอะไรทำ
พี่ว่ามีที่นอน
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีมันเล็ก
หนูรู้ได้ไง
ก็ที่เรามาลง ที่เรามาลง ที่ไปส่งเขาไง
อ๋อลืมไปว่าขามาเราไม่ได้มาเลย
ไปขับรถเล่นหาอะไรช็อปไหมหาอะไรกินที่สนามบิน
ช็อปอีกแล้วเอาขึ้นจะเอาขึ้นยังไง กระเป๋าห้าร้อยโลแล้วเนี่ย
จริง
เออกระเป๋ากลับมาแค่สิบโลก็ขาดซื้อ
จริงเป็นพยาน
เดี๋ยว
กลับไปหมด
เดี๋ยวลูกที่นี่มันมีอะไรช็อปเหรอไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
บอสเบิ้ม
เขาซื้อได้ทุกอย่างอ่ะแม่
มี
ฮะ
ฉันเป็นติ่งผู้บริหารเชิด
เราพอเข้าใจได้แต่ไม่เห็นมันมีอะไรซื้อเลยซื้อหรอก
ง่วงแล้วอ่ะทุกคนตาจะปิด ไปอิ่มแล้วมันง่วงอ่ะ รักทุกคนนะคะเดี๋ยวบายเราไปเจอกันวันที่สิบสี่เจอวันที่สิบหกนะบ๊ายบายนะ
อยากนั่งรถทัวร์คุกกินคุกหม่ำอ่ะ
นั่งรถทัวร์ไปไหนอีก
ทันปะถ้านั่งรถทัวร์ตอนเนี้ย
ไม่ทันค่ะ
กี่ชั่วโมง